สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับตัวลำโพง JBL ราคาที่พีซื้อมา 2,000 นะครับจาก Lazada นะครับรุ่นก็คือรุ่นนี้เลยครับ เพื่อนๆลองไป search ดูครับ ประกันก็คือเป็นของมหาจักรนะครับ ศูนย์ Thai แท้แล้ว 100%ครับ พีซื้อมาจาก Lazada นะครับ เป็น Official ของ JBL นะครับ ราคาประมาณ 2,000 นะครับ นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ครับผมสามารถชาร์จแบตเตอรี่ด้วยหรือว่าก็กันน้ำได้ด้วยนะกับตัวนี้นี่ครับ ซึ่งพีชอบนะกับลำโพงตัวนี้รู้สึกว่าใช้มาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วรู้สึกว่าคุณภาพดีมากเลยครับ รู้สึกว่าแบตเตอรี่ครับอึดจริงในการใช้งานแล้วก็กันน้ำกันฝนได้เวลาฝนตกเนี่ยพี่เอ๋ยเปิดเล่นนะมันดีมากมันกันน้ำครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นตัว power bank ครับผมสามารถเอาโทรศัพท์มือถือของเราผ่านตัว USB ครับผม Type A สามารถชาร์จตัว iPhone หรือว่าชาร์จตัวสมาร์ทโฟนนะครับของ Android ได้ซึ่งพีชอบมากเลยในการใช้งานกับลำโพงตัวนี้ พี่จะขอพูดถึงก่อนนะครับในการใช้งานเรื่องเสียงก่อนว่าเสียงตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดตัวเนื้อเสียงเลยที่พี่ใช้งานมาพี่รู้สึกประทับใจมากเลยว่าเสียงมันดีจริงๆนะ นี่ครับเดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อที่การเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากครับ ตัวลำโพงก็จะมีตัวไฟครับ ตัวนี้คือไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือโลโก้ของ JBL นะครับอย่าลืมครับของแท้ 100% นะครับ ไม่ใช่ของก๊อปนะ ซื้อจาก Official Thailand นะครับ เราซื้อแล้วก็มีประกันตัวนี้ 15 เดือนนะครับ นี่อันนี้ปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ปุ่มในกด stop และกดเล่นนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเชื่อมต่อบลูทูธนะ ดูครับผมด้านหลังก็สกรีนคำว่า Sharp นะครับ ก็คือรุ่นของมันเองครับ นี่ อันนี้ครับผมสามารถเชื่อมต่อผ่านรูหูฟัง AUX หรือว่า 3.5 ผ่านลำโพงได้นะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมผ่านตัว Micro USB ครับซึ่งเป็นแบบเก่าแล้วแหละไม่ใช่ Type C นะครับ ตัวนี้เราสามารถชาร์จเป็น power bank ได้ครับผมผ่านตัว USB Type A นะนี่เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดได้ เนื้อก็จะเป็นสัมผัสแบบเนื้อผ้านะครับ อันนี้ลำโพงสกรีนคำว่า JBL นี่ครับทั้งสองด้านซึ่งราคา 2,000 นี่เสียงดีมากๆเลยแหละพี่จะขอเปิดเสียงนะครับ เปิดเครื่องก่อนปุ๊บ นี่ครับ นี่เราก็ connect เลยครับผม เชื่อมต่อแล้ว
ปล่อยมันรินไหลเช็ดออกไปความ
คือลำโพงตัวนี้ครับเสียงดีมาก ย่านเสียงนี่คือสุดๆจริงบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่คุณภาพเกินราคามากๆเลย กับที่พีซื้อมาใช้งานเองรู้สึกประทับใจโคตรๆเลยครับ อันนี้เป็นลำโพงที่ใครอยากได้ลำโพงแบบพกพาง่ายไปเที่ยวไปแคมปิ้งลำโพงตัวนี้ตอบโจทย์พีมากเลย ไปหาซื้อได้ใน Lazada ได้ครับผมราคา 2,000 กว่าบาทนี่แหละ อันนี้พีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับลำโพงตัวนี้และก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับมหาจักรนะครับ อันนี้ซื้อมาใช้งานเองนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดเพลงก่อน ถ้าเปิดเพลงจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเพลงให้ฟังเลยครับว่าถ้าเราเปิดเพลงแล้วเสียงมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ขอเปิดเพลงเลยนะครับ นี้ไม่ได้เปิดสุดนะครับ อันนี้พีเปิดประมาณสัก 80% ครับ
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in bed. I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I get lost in the feeling. I just need a
คือเสียงเบสดีมาก เสียงทุกอย่างคือโอเคมากนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดอีกนะครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เสียงโคตรดี กับราคาเรท 2,000 นะ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
เสียงเบส เสียงกลาง มันพอดีมากครับ เป็นลำโพงที่ครบจริงๆยังไม่สุดจุใจครับ เดี๋ยวพี่เปิดดีครับ
Fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what You want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
สุดยอดครับ เรื่องเสียงนี้แบบ ไม่อยากอวยครับ บอกเลยว่าฟังจะรู้เอง อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่แบตโคตรอึด แล้วเสียงครับ ย่างเสียงคือดีมาก เสียงกลาง เสียงเบส เสียงแหลม ในกลางของเวทีครับ ระดับเสียงคือโอเคมาก พี่เล่นลำโพงมาหลายตัวครับ พี่ว่าตัวนี้ราคา 2,000 นี่คือคุ้มมากๆเลยแหละ กับลำโพงตัวนี้นะบอกเลยว่ามันเป็นลำโพงที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ บอกเลยว่าสุดๆ แบบพี่ทดสอบในการฟังเพลงต่างๆ รู้สึกว่าเสียงมันครับ มันพอดีมาก รู้แล้วครับว่าเสียงแบบนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ แบบ EDM นะครับ คือเสียงคือสุดยอดมากกับเรทราคา 2,000 นี้ไม่มีรุ่นไหนสู้แล้วครับ บอกตรง โอเคครับ หลังจากทดสอบในการฟังเสียงดนตรีแนวต่างๆแล้วครับ ผมแนะนำเป็นแนวเบสครับ เบสคือตัวทดสอบเพลงเลยว่าตัวลำโพงของเราเสียงดีมากน้อยเพียงใดครับ ซึ่งพีใช้งานมาเกือบ2-3 ปีแล้วแหละ หรือว่าใช้งานมาอย่างยาวนานครับของลำโพงตัวนี้เปลี่ยนสีหลายสีแล้ว รู้สึกว่าเป็นลำโพงที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ เสียงกลางคือดี เสียงเบส เสียงแหลม เสียงทุ้ม เป็นลำโพงที่จบครบ แน่นอนครับ แล้วก็แบตเตอรี่อึดจริง บอกเลยในการใช้งานพีชาร์จบางทีครับ ลืมหาสายชาร์จไม่เจอ สายชาร์จในกล่องนะครับ ก็จะแถมมาให้เราเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับนี่แล้วก็สามารถนำไปชาร์จด้านหลังได้เลยครับ ก็จะมีโลโก้ของ JBL ให้เรานะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ ซึ่งบางทีพีลงครับ เพราะว่าไม่ได้ชาร์จนาน แบบมันอึดจริง พกพาครับ ไปแคมปิ้งต่างๆ รู้สึกว่าเป็นตัวลำโพงที่จบครบแน่นอนครับ เดี๋ยวพี่จะทดสอบครับผม กับลำโพงถ้าเป็นลำโพงตัวใหญ่นะครับ ที่เป็นลำโพงราคา rate 4,000 ขึ้นนะครับ ของตัว Harman Kardon นะครับ ตัว Go Pace Mini นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดให้ฟังว่ามันแตกต่างกันไหม จริงๆอ่ะตัวเล็กพกพาง่ายครับ พี่ชอบมากกับตัวเล็ก เดี๋ยวพี่จะขอสลับว่าผมไป ดูที่ลำโพงตัวนี้นะครับ ว่าเสียงมันเป็นไงนะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะขอเชื่อมต่อผ่านลำโพงตัวนี้เลย นี่ครับกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอทดสอบเลยนะครับผมกับลำโพงตัวนี้นะ มาดูนะครับ เสียงตัวนี้มันโหดอยู่แล้วครับ โหดมากๆครับผม แต่ตัวนี้มันเน้นในการพกพาง่ายนะครับผมสำหรับลำโพงตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่พีชอบมากครับสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปครับผมในการที่พีเล่าประสบการณ์ในการใช้งานกับลำโพงตัวนี้มาครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ